ศาลาประชาคมประจำหมู่บ้านกลายเป็นพื้นที่ปรับทุกข์พูดคุยเรื่องหนี้สินหลังจากถูกโกงจำนำข้าวและกว่า 7 เดือนที่คดีนี้ไม่คืบหน้าชาวบ้านไม่ได้รับการช่วยเหลือแต่ต้องรับภาระตกเป็นคนเสียหาย
นะคะชาวนาจังหวัดพิจิตรโดนโกงเนี่ย เป็นระยะเวลา7 เดือนแล้ว ไม่มีรัฐบาลหรือหน่วยงานไหนโผล่หน้าเข้ามาทำความรับผิดชอบกับพวกเราเลย มีแต่เราวิ่งไปวิ่งมามีไหมคะหน่วยงานไหนยื่นมือเข้ามาสิคะ ไม่เคย
ชาวนาแจ้งความที่ตำรวจภูธรเมืองพิจิตรและโพทะเลจำนวน 224 ราย มีข้าวเปลือกถูกฉ้อโกง 4,406 ตัน แบ่งเป็นชาวนาจาก 5 อำเภอ คือวังไซพูน อำเภอเมือง อำเภอโพทะเล อำเภอบึงนาราง จากพื้นที่ปลูกข้าว 8,204 ไร่
คือนายอำนาจเนี่ยเขาเป็นจุดรับจำนำมาละพวกเราเนี่ยรู้แล้ว เลยเราก็เอาข้าวเนี่ยไปจำนำเวลาผ่านไปสักเดือนกว่าๆเนี่ยได้เริ่มเข้าไปถามทวงถามใบประทวนจากท่าข้าว ท่าข้าวก็ผัดเราแบบนี้เนี่ย7 วัน เอา7 วันไม่ได้เราก็เข้าไปถามอีก ท่าข้าวก็ติดต่อทางโรงสีให้มาเจรจากับชาวนาโดยตรงเลยโรงสีก็มาถึง2 เที่ยวโรงสีก็มาผัดเราอีก7 วันเหมือนกัน7 วันผ่านไปไม่ได้เราก็เลยตามไปทวงที่นู่นเลยที่โรงสีแอลโกจริงๆนู่นเลย โรงสีแอลโกก็บอกว่าข้าวของพวกเราอยู่ที่นู่นทุกเม็ด เอกสารของเราเราก็ได้เห็นแอลโกก็เอามาให้เราดูเอกสารของพวกเรานะพร้อมที่จะออกใบประทวนเลยแต่โรงสีอ้างว่าอตก.กลั่นแกล้งโรงสีไม่ยอมเซ็นใบประทวนให้
กิจการโรงสีแอลโกเมนูแฟคเจอร์ถูกกล่าวหาเพราะเป็นด่านแรกที่เข้าร่วมโครงการเปิดจุดรับจำนำข้าว มีผู้ต้องหา 4 คน ถูกดำเนินคดีข้อหาฉ้อโกงโครงการจำนำข้าว คือนายมุนินจันทรา ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์โรงสีบริษัทแอลโกเมนูแฟคเจอร์ นางสาวณัฐิยาบุญเกื้อกรรมการผู้จัดการ และยังมีพนักงานอีก 2 คน โรงสีแอลโกเมนูแฟคเจอร์เดิมเคยมีชื่อโรงสีก้องเกียรติเคยได้รับอนุญาตเข้าโครงการรับจำนำฤดูจำนำข้าวปี 48-49 แต่เปลี่ยนชื่อกรรมการบริษัทยังคงใช้สถานที่เดิม เข้าโครงการรับจำนำปี 54-55 แล้วเข้าร่วมโครงการรับจำนำกับอตก.ตามนโยบายรัฐบาล
เขาจะซื้อขายโดยเสรีได้ คือเขาซื้อขายกัน แล้วก็เอาไปเข้าโรงสีเลย นะครับ คือโรงสีซื้อขายเองโดยไม่ได้เข้าร่วมโครงการรับจำนำก็ได้ คือทุกโรงสีเนี่ยมี
มีกฎระเบียบตรงนี้
ไม่ใช่กฎระเบียบคือเป็นการซื้อขายเสรีเขาอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งก็คือการซื้อขายโดยการเข้าร่วมโครงการรับจำนำ
คือโรงสีผมเนี่ย พูดง่ายๆในคุณสมบัติเนี่ย ถ้าเปรียบเทียบ ในย่านนั้นนะเราไม่ได้เป็นรองใครเลยนะ ถ้าไม่ชกใต้เข็มขัดเนี่ย เรา ในด้านธุรกิจเนี่ยผมเป็นนักธุรกิจเนี่ยแอลโก ก็เป็นนิติบุคคล จัดขึ้นมาเพื่อหวังผลประกอบการรายได้ในด้านนิติบุคคล เพราะฉะนั้นผมบอกว่า ในด้านก่อนที่เราจะไปลงทุนจะไปทำอะไรเนี่ยเราก็ดูเงื่อนไขภายใต้การเข้าร่วมเนี่ย ผมบอกว่าอย่างนี้สบายนี่หว่า โรงสีไม่ต้องเอาตังอะไรไปซื้ออะไรมากเลย จะรับเป็นแสนเกียนต่อปียังไม่มีปัญหา เพราะมันแปรทุก7 วันเนี่ยรับมามีโอเคแน่นอนก็ต้องมีค้ำประกันไว้ระดับนึง รับมาสีแปรไปหมุนเวียนไปก็ทำกำไรไปตามรอบไปเรื่อย ทีนี้คุณมาตัดวงจร ในขั้นตอนที่จะมีรายได้จากในเงื่อนไขของรัฐคุณตัดหมดเลย ไปออกไปพรวนล่าช้าไม่ทำตามหลักเกณฑ์ แปร7 วันเนี่ยไม่7 วัน20 วันเดือนนึงยังพอทนนี่4 เดือน จบ
คดีโกงจำนำข้าวจังหวัดพิจิตรถูกเสนอให้สอบสวนหาข้อเท็จจริงจากคณะอนุกรรมาธิการพาณิชย์และทรัพย์สินทางปัญญาสภาผู้แทนราษฎรแต่กลับพบผู้เกี่ยวข้องถูกพาดพิงทำให้เกิดขบวนการโกงชาวนา ประเด็นแรกคือโรงสีแห่งนี้เข้าร่วมโครงการรับจำนำข้าวโดยมีอตก.รับรอง ข้อเท็จจริงเบื้องต้นของการสอบสวนพบว่าโรงสีและเจ้าหน้าที่จุดรับจำนำข้าวที่เกี่ยวข้องเปิดรับจำนำข้าวเกินกว่าปริมาณที่โครงการกำหนดไว้มีหลักฐานยืนยันคำรับสารภาพของเจ้าหน้าที่คนหนึ่งซัดทอดถึงเจ้าหน้าที่ระดับสูงกว่าในอตก.จังหวัดพิจิตรให้เปิดรับจำนำข้าวต่อได้การตรวจสอบในเบื้องต้นของคณะอนุกรรมาธิการชุดนี้จึงพบการทำความผิดเป็นขั้นตอนทั้งเอกชนคือโรงสีและเจ้าหน้าที่รัฐ การสอบสวนของอนุกรรมาธิการน่าจะเป็นผลให้มีการดำเนินคดีทั้งเอกชนและเจ้าหน้าที่แต่ก็มีความผิดปกติเมื่อรายงานสรุปผลการสอบสวนโกงจำนำข้าวจังหวัดพิจิตรกลับมี2ฉบับและเกิดความขัดแย้งในอนุกรรมาธิการเป็นผลให้กรรมการ2คนลาออก
มันเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่รัฐ ซึ่งกำกับดูแลเนี่ยมีหน้าที่รับผิดชอบโดยตรงเนี่ยต้องมาแก้ต่างและต้องแก้ต่างกับกระบวนการยุติธรรมซึ่งมีหน้าที่มารับช่วงต่อตรงนี้ ถึงได้มีการสรุปเนี่ยฮะในที่สุดผลสรุปของคณะอนุเนี่ย ความคิด แตกเป็นสองแบบแบบหนึ่งบอกว่าแค่อาจบกพร่องประมาณนี้นะครับในระหว่างที่ รายงานในชุดของผมนะฮะกับคุณบุรินทร์เนี่ยนะครับ เราสรุปเลยว่า ทุจริต นะฮะและสมรู้ร่วมคิดโดยเจ้าหน้าที่รัฐถึงทำให้เกิดความเสียหายขนาดนี้แล้วในส่วนตัวผมมองว่าในเมื่อ ค้นพบว่าเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องและนี่เป็นโครงการของรัฐบาลถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นผมมองว่ารัฐบาลสามารถจะยื่นมือเข้ามาช่วยได้เลย นะครับ
กว่า 7 เดือนที่ชาวนาจังหวัดพิจิตรเดินสายขอความช่วยเหลือหลายฝ่ายเพื่อให้เป็นธรรมจากข้าวเปลือกที่เข้าโครงการรับจำนำไปแล้วแต่ไม่ได้รับเงินคืนมีผลต่อภาระหนี้สิน ขณะที่ภาครัฐหน่วยงานตรวจสอบข้อเท็จจริงทั้งในระดับจังหวัดระดับสภาผู้แทนราษฎรยังคงขัดแย้งเรื่องคนผิดและผู้อยู่เบื้องหลังการโกงจำนำข้าว
ท่านผู้ชมคะมาที่เรื่องของชาวบ้านที่อยากจะให้เข้าไปตรวจสอบนะคะการทุจริตเกี่ยวกับเรื่องของจำนำข้าวที่จังหวัดพิจิตรและยิ่งไปกว่านั้นชาวบ้านปรารถนาที่จะได้เงินที่เขานำข้าวเปลือกไปขายด้วยนะคะผู้ที่เกี่ยวข้อง5ท่านอยู่บนเวที2ท่านแรกตัวแทนชาวบ้านนะคะก็คือคุณลุงเสกล่อมกำเนิดนะคะแล้วก็คุณสุชาติกะโฮนะคะสวัสดีค่ะ นะคะท่านที่3นะคะก็คือคุณบดินทร์ลิมประพัฒน์เป็นเลขานุการประจำคณะกรรมาธิการพาณิชย์และทรัพย์สินทางปัญญาค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะท่านที่4นะคะก็คือในส่วนของทางผู้แทนของสภาทนายความนะคะเป็นอุปนายกฝ่ายช่วยเหลือทางกฎหมายคุณสุนทรพยัคฆ์นะคะและสุดท้ายนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมอบหมายให้กับทางท่านปลัดนพรัตน์ตั้งกิติถาวรปลัดจังหวัดพิจิตรนะคะมาเป็นผู้แทนนะคะค่ะสวัสดีทั้ง5ท่านค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะนอกเหนือจากทั้ง5ท่านนี้บนเวทีแล้วนะคะด้านล่างค่ะยังมีในส่วนผู้ที่จะมาช่วยเราในการหาวิธีแก้ปัญหาเรื่องนี้นะคะก็คือคุณกิติศักดิ์รัตนวราหะนะคะเป็นประธานชาวนาภาคเหนือเป็นคณะกรรมการกองทุนด้วยนะคะส่วนทางเจ้าหน้าที่ตำรวจที่รับผิดชอบในเรื่องของคดีนี้พันตำรวจโทนิพัฒน์ มีมุสิทธิ์นะคะสารวัตรสืบสวนในฐานะคณะทำงานสืบสวนกรณีทุจริตโครงการรับจำนำข้าวจังหวัดพิจิตรนะคะแล้วก็รวมไปถึงในส่วนของทางทนายความนะของลงศรีคุณสุวรรณฉันทหิรันนะคะก็มาร่วมกันด้วยคราวนี้ถามในส่วนชาวบ้านก่อนนะคะคุณลุงเสตอนนี้ชาวบ้านเรารอมา6เดือนกว่า7เดือนเนี่ยเราอยากให้ภาครัฐดำเนินการยังไงบ้างคะ
คือต้องเรื่องนี้ต้องเร่งด่วนที่สุด เพราะว่าชาวนาเนี่ยมีผลกระทบในเรื่องเนี้ยนานพอสมควร
ค่ะ
นะแล้วก็เครดิตก็จะหมดแล้ว เครดิตก็คือเครดิตจากร้านค้าที่เราไปเอาปุ๋ยเอายามาเนี่ยเนาะเก่าก็ยังไม่ให้ใหม่ก็ทำใหม่ก็ยังไม่ได้เก็บเกี่ยวฉะนั้นความเดือดร้อนของชาวนาเนี่ยความจริงแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
รัฐน่าจะยื่นมือมา ให้เร่งด่วนให้ไวที่สุดแล้วเพราะชาวนาเนี่ยทำถูกต้องตามกระบวนการขั้นตอนทุกเรื่องตั้งแต่แจ้งเกิดมายันได้ใบรับรองจนเอาข้าวไปจำนำที่โรงสีฉะนั้นในโรงสีเนี่ยไม่ว่าโรงสีจะผิดหรืออตกจะผิดรัฐต้องรับผิดชอบเพราะว่าเป็นโครงการของรัฐ
ค่ะ ค่ะ
และถูกทำชาวนาทำถูกต้องตามขั้นกระบวนการทุกตอน
ค่ะเพราะว่าโดยจำนวนข้าวทั้งหมด 12,000 ตันใช่ไหมคะ
ครับผม
นะคะแล้วก็มูลค่าความเสียหายนี่ประมาณ50 กว่าล้านบาท
ใช่ครับ
นะหลายท่านบอก50 กว่าล้านบาทนี่โหลองคิดดูสิชาวบ้านตั้งกี่คนนะกว่าจะได้ผลผลิตขนาดนี้นะฮะนั่นก็คือจำนวนของคนที่เดือดร้อนด้วยทางคุณสุชาติเนี่ยนะถามพี่สุชาติเลยว่าเราไป เข้าโครงการเนี่ยนะฮะเราก็รู้ว่าโรงสีไหนเข้าร่วมโครงการใช่ไหมฮะ
ครับผม
เราก็ทำตามขั้นตอนทุกอย่าง
ครับ
ตอนที่ไม่ได้ใบประทวนมาสงสัยไหมว่าเอ๊ะทำไมเขาไม่เห็นออกใบอะไรให้เราเลยโรงสีนี้
สงสัยครับผม
คำตอบที่ได้รับจากโรงสีก็คือ
คำตอบที่ได้รับจากโรงสีก็คือโรงสีบอกว่าอตก กลั่นแกล้งโรงสีไม่ยอมเซ็นใบประทวนให้ครับผม
โรงสีว่าอย่างนั้น
ครับผม
เราเคยเจออตกไหมเคยเจอเจ้าหน้าที่อตกไหมฮะ
ไม่เคยเจอครับแต่เราไปที่โรงสีโรงสีบอกกับเราอย่างนั้นครับ
ค่ะเอาแล้วนะฮะเกิดเป็นชาวบ้านนี่ก็ลำบากจริงๆนะโดยเฉพาะชาวนานะคะไม่ค่อยจะได้มีโอกาสมีปากมีเสียงหรือว่าได้ข้อมูลครบถ้วนเท่าไหร่นักแต่ว่าในส่วนของทางคุณบดินทร์ในฐานะเป็นเลขานุการประจำคณะกรรมาธิการพาณิชย์และทรัพย์สินทางปัญญาแล้วก็เข้ามาช่วยดู
ครับ
นะคะเรื่องของการรับจำนำข้าวที่จังหวัดพิจิตรอยากให้ทางคุณบดินทร์ได้เล่าให้ฟังนะฮะเอาแบบเข้าใจง่ายๆเลย
ครับ
รับจำนำข้าวทุกวันนี้มันมีขั้นตอนยังไงแล้วกรณีพิจิตรมันผิดปกติตรงไหนเหรอคะทำไมชาวบ้านถึงยังไม่ได้เงิน
โอ้โห มันค่อนข้างจะเยอะนะครับแต่พยายามจะเล่าแบบประหยัดเวลาที่สุดนะครับ
ค่ะ
คือตรงที่จุดประจำนำข้าวเนี่ยเมื่อชาวนาเขาเอาข้าวเข้ามาเนี่ยนะครับเขาจะต้องเอาเอกสารนะฮะไม่ว่าจะเป็น ขึ้นทะเบียนเกษตรกรนะฮะแล้วก็เป็นบุ๊กของธกสอะไรก็ตาม
ค่ะ อืม
แล้วพร้อมข้าวเข้ามาเนี่ยเมื่อเข้ามาที่โรงสีเนี่ยประจำจุดเนี่ยที่เข้าร่วมโครงการของรัฐเนี่ยนะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ประจำจุดอยู่นะครับยกตัวอย่างก็คือเขาเรียกว่าผู้ช่วยอตกนะครับ2 ท่านนะครับแล้วก็อีกหนึ่งท่านก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจประจำจุดนะครับ
อืม อ๋อ
แล้วก็ตัวแทนเกษตรกรนะครับ1ท่านแล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คือตัวแทนจากจังหวัดนะฮะแล้วแต่เขาจะส่งใครมานะครับ5 คนนี่และพอเรามามีการเอาข้าวมาจำนำนี่จะมีการชั่งน้ำหนักแล้วก็วัดความชื้นนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
แล้วก็เท่าไหร่ก็เท่านั้นแล้วก็จะมีการเซ็นรับรองกันนะฮะแต่ตอนนี้จากที่มีการมาร้องเรียนเนี่ยที่อยู่ในมือเกษตรกรเนี่ยที่เดือดร้อนเนี่ยนะครับชาวนาในของจังหวัดพิจิตรเนี่ยโดยเฉพาะที่โพธิ์ทะเลเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่มานั่งกันตรงนี้ ก็เพราะว่าเขาได้แต่ใบชั่งน้ำหนักอยู่ในมือเขาไม่ได้ใบประทวน
อืม
นะครับเขารอกันมาประมาณ 4-5 เดือนแล้วยังไม่ได้สักที
ค่ะซึ่งปกติใบประทวนตรงนี้ก็จะต้องได้พร้อมกัน
นะครับ จริงๆแล้วเวลาเอาข้าวมาฮะจำนำเนี่ยก็ควรจะออกใบประทวนให้เขาซื้อจะช้าจะเร็วยังไงก็ไม่ควรน่าจะเกินไม่เกิน3วันถูกไหมฮะมันควรจะเป็นแบบนั้น
ก็ต้องได้ อืม
ระเบียบมัน
ค่ะ
นะครับ
เป็นอย่างนั้น
ระเบียบเป็นอย่างนั้นด้วย
มันเป็นแบบนั้นนะครับเพราะว่าจะมีเจ้าหน้าที่อีกท่านหนึ่งนะครับซึ่งเป็นหัวหน้าอตก.ประจำจุดเนี่ยเป็นหัวหน้าผู้ช่วยอตก.นี่เขาเรียกว่าผู้ประสานอตก.
ค่ะ ค่ะ
นะฮะผู้ประสานงานอตก.จะเป็นคนเวียนคือเขาจะดูแลหลายโรงสีหลายจุดนะครับอย่างจังหวัดพิจิตรนี่มีอยู่34โรงสีที่เข้าร่วมโครงการนะครับถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดนะฮะ34นะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาจะเดินเวียนมาแล้วเขาจะมาโอเคเซ็นให้ใบประทวน
อ๋อเขาไม่ได้อยู่ประจำในจุดนั้นอืม
นะครับประมาณ ใช่ครับแต่หน้าที่โดยหลักเขาเนี่ยเขาต้องรู้ตัวเลขทั้งหมดนะฮะของข้าวเข้าเข้าออกอะไรเงี้ยนะครับและจำนวนข้าวที่เข้ามา
ค่ะค่ะ ถูกค่ะ
แต่ถ้าภาพรวมถามว่า ทำไมคณะอนุเนี่ยนะซึ่งผมนี่นั่งในสองที่ฮะ
ค่ะ
คือผมนั่งอยู่ในคณะชุดใหญ่ด้วยของกรรมาธิการพาณิชย์และทรัพย์สินทางปัญญาสภาผู้แทนราษฎรและพอได้รับเรื่องร้องเรียนเนี่ยครับจากจังหวัดพิจิตรเนี่ยนะครับและโพทะเลก็เป็นพื้นที่หนึ่งนะครับไม่ใช่แค่อำเภอเมือง
ค่ะ
นะครับ ก็ได้มีการตั้งคณะอนุกรรมการ
ลงมาดูแล
นะครับ ถูกต้องเพื่อจะค้นหาความจริงตรงนี้
ค่ะ
นั้นเราก็ได้เชิญผู้เกี่ยวข้องนะครับทั้งหมดเลยนะครับของจังหวัดนะครับตั้งแต่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็จนมาถึงเจ้าหน้าที่ของจังหวัดเนี่ยนะครับแล้วก็ผู้นำเกษตรกรนะฮะและเกษตรกรที่เดือดร้อนเขาก็มานะครับและทางเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะครับและทางอัยการนะครับจังหวัดขึ้นมาหมดนะครับมาชี้แจงตั้งแต่คณะใหญ่แล้วแต่พอเห็นความผิดปกติบางอย่างก็ คณะใหญ่ของเราจึงได้มีผลสรุปออกมาว่าต้องตั้งชุดเล็กขึ้นมาก็คืออนุนะครับ
ค่ะ อ๋อ
ซึ่งตรงนี้อนุก็เชิญผู้เกี่ยวข้องกลับมาอีกนะฮะกลุ่มเดิมเนี่ยแหละเข้ามาชี้แจงละเอียดครับให้มาชี้แจงละเอียดแล้วเสร็จพออีกระดับหนึ่งเรามองว่าโอ้โหเจอความผิดปกติเยอะเราได้ตัดสินใจกันว่าต้องลงพื้นที่
มาเล่าให้ละเอียด ค่ะ
และเราก็ไปเจออีกหลายอย่างนะครับนี่คือภาพรวมแต่พอกลับมาเนี่ยจนเป็นข่าวมาเนี่ยนะครับจนมาถึงตรงนี้ว่าผลสรุปนะฮะผลสรุปของรายงานเนี่ยโดยปกติของคณะอนุเนี่ยจะต้องมีชุดเดียวต้องมีความเป็นเอกภาพ
ค่ะ ค่ะ ถูกค่ะ
นะฮะ ผมเพิ่งมาทราบเองนะครับผมเพิ่งมาทราบเองเพราะว่า
ว่า
นี่ผมก็เป็นครั้งแรกที่มาช่วยงานของประเทศชาติเราว่าง่ายๆนะครับเพราะเราไม่ได้ทำการเมืองมาก่อนนะครับก็ถูกเชิญมาว่าให้มาช่วยงานตรงนี้ผมก็รับแล้วผมก็บอกว่าผมเต็มที่ตรงนี้นะเพราะฉะนั้นพอมาตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็เห็นเลยว่า เฮ้ยมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดมันทำไมการตีความอ่ะการตีความมันต่างกัน เลยเกินมาที่ เลยมาถึงจุดที่ว่าการสรุปผลรายงานของอนุ มีความคิดเห็นแตกต่างเป็นสองฝ่ายเลย ฝ่ายหนึ่งมองว่าอาจบกพร่องแก่อีกฝ่ายหนึ่ง
เจ้าหน้าที่อาจบกพร่อง
ถูกต้องครับแก่อีกฝ่ายหนึ่งที่มองว่าโอ้โหพบว่าเป็นมีความเป็นไปได้ว่า ทุจริตและมีการสมรู้ร่วมคิดกันเป็นขบวนการ
เข้าใจคือโดยปกติแล้วคำว่าอาจบกพร่องหรือว่าทุจริตนะคะที่ว่าเนี่ยถ้าหากว่ายังไม่เกิดเรื่องหรือยังไม่ได้มีการตรวจสอบข้อมูลโดยละเอียดก็อาจจะสันนิษฐานได้ทั้งสองประการแต่ถ้าหากมันผ่านการตรวจสอบข้อมูลโดยละเอียดมันน่าจะบอกได้ว่า
ครับ
อาจบกพร่องหรือว่าบกพร่องกันแน่หรือว่ามีความผิดเดี๋ยวเราจะให้พูดคุยกันในรายละเอียดและยิ่งไปกว่านั้นนะคะโอกาสที่ชาวบ้านจะได้เงินเนี่ยอีกกี่เดือนตอนนี้7 เดือนแล้วนะคะปลูกข้าวรอบใหม่แล้วนะคะอย่างที่บอกสภาทนายความเองจะมีส่วนช่วยยังไงหรือแม้แต่ทางจังหวัดจะเยียวยาเฉพาะหน้ายังไงถ้าหากว่ายังไม่รู้ละรู้ดำรู้แดงว่าจะจัดการยังไงกับผู้ที่กระทำผิดหรือแม้แต่ในทางตำรวจนะคะเพราะว่ามีออกหมายจับเดี๋ยวเราจะติดตามอีกครั้งหนึ่ง
เดี๋ยวจะขออภัยนะครับ
หลังข่าว 15 นาฬิกานะคะเดี๋ยวมาสนทนากันอีกค่ะเอาละค่ะช่วงนี้ติดตามข่าวกันก่อนค่ะ
โอเคครับโอเคครับ
สวัสดีครับทันข่าว 15 นาฬิกาพบกับผมธีรเดชงามเลยนะครับ กรมอุตุนิยมวิทยาเตือนประชาชนหลายพื้นที่ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักถึงหนักมากในช่วง 1-2 วันนี้ครับ เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับเกิดฝนตกหนักในหลายพื้นที่ของกรุงเทพมหานครทำให้
ค่ะคือโดยกระบวนการที่ท่านผู้ชมติดตามเรื่องของการทุจริตนะคะในเรื่องของการรับจำนำข้าวที่จังหวัดพิจิตรนะคะว่าเอ๊ะมันทุจริตกันตรงกระบวนการขั้นตอนตรงไหนแต่ชาวบ้านเดือดร้อนณขณะนี้ถามในส่วนของสภาทนายความ
ครับ
นะสภาทนายความเข้ามาช่วยตรงไหนบ้างคะ
ครับก็เมื่อวันที่ 6 กันยายนนะครับได้ยื่นฟ้องคดีให้กับพี่น้องเกษตรกรไปแล้ว
ค่ะ
94 ราย
ค่ะ
นะครับเป็นเงินทั้งสิ้น 18 ล้าน รวมดอกเบี้ยก็ 19 ล้านบาท
นี่ไม่รวมกับ50 ล้านค่าข้าวนะคะอืมค่ะ
ไม่เกี่ยวกันครับผมฮะ คราวนี้ ปัจจุบันคดีอยู่ระหว่างศาลนัดพิจารณานะครับ
ค่ะ
ในส่วนนี้เนี่ยครับเราได้ฟ้องทั้งหมด 4 ราย จำเลย 4 คนนะครับ
ค่ะ
คนแรกก็คือคนที่รับข้าวที่ท่าข้าว อันที่ 2 ก็คือโรงสี อันที่ 3 ก็อตก.
ค่ะ
อันที่ 4จำเลยที่ 4 ก็คือ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์
คือผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเลยสภาทนายความ
ครับผมฮะ ใช่ครับ
ก็ฟ้องหมดนะฮะ
ครับคราวนี้เมื่อสักครู่เนี่ยเหมือนที่ท่านบดินทร์พูดถึงนะครับก็คือว่ามีเจ้าหน้าที่ของรัฐได้เข้ามาเกี่ยวข้อง นะครับเราจำเป็นที่จะต้องฟ้องอตก.นะครับซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ นะครับแล้วก็ฟ้องไปถึงกระทรวงเกษตรก็เนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยอตก.เนี่ย
ค่ะ
เป็นรัฐวิสาหกิจซึ่งสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ
ใช่ค่ะ
เราก็ ฟ้องตามพรบความรับผิดของเจ้าหน้าที่นะครับก็คือกระทรวงเกษตรต้องรับผิดชอบด้วย นะครับตรงนี้ก็ยื่นฟ้องไปแล้วนะครับโดยที่
ค่ะ
พี่น้องเกษตรกรไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายและค่าทนายความนะครับทนายความดูสำนักงานสภาทนายความเนี่ยดูแลทั้งหมดนะครับ
ค่ะ ดีค่ะเราก็ต้องมาติดตามความคืบหน้าอีกครั้งนะฮะว่าศาลท่านว่ายังไงนะคะคราวนี้ในส่วนของทางท่านปลัดจังหวัดนะฮะจังหวัดเข้ามาดูแลยังไงบ้างคะเรื่องนี้
ก็ขอนำเรียนอย่างนี้นะคือในกรณีของการจำนำข้าวก็คือปกติการจำนำข้าวต้องไปจำนำที่โรงสีแต่คราวนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือมีราษฎร2กลุ่มกลุ่มหนึ่งไปที่ท่าข้าว
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นการไม่ได้ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์อยู่แล้วแต่อีกกลุ่มหนึ่งของทางโพทะเลเนี่ยไปที่โรงสีนะครับอันนี้ประเด็นก็คือว่าเมื่อการเอาข้าวไปจำนำเนี่ยเมื่อข้าวไปจำนำแล้วการชั่งข้าวการวัดความชื้นอะไรเสร็จแล้วเนี่ยทางโรงสีจะต้องนำหลักฐานทั้งหมดมาให้กับทางเจ้าหน้าที่ของทางอตก.เพื่อที่ออกใบประทวน
ค่ะ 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 ค่ะ
แต่ประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นเนื่องจากว่าโรงสีเนี่ยไม่ได้ส่งมอบข้าวและหลักฐานทั้งหมดให้ทางอตก.
เพราะว่า
อตก.จึงไม่สามารถออกใบประทวนให้ได้นะฮะ
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องก็กลายเป็นเรื่องของการฉ้อโกง
ค่ะ
ข้าวกันไปนะครับอันนี้ในส่วนของการช่วยเหลือเยียวยาในส่วนของจังหวัดเนี่ยจังหวัดก็ไม่ได้นิ่งนอนใจครับในส่วนแรกเนี่ยเราการเยียวยามี3ลักษณะขึ้นประการแรกคือในเรื่องของกองทุนนะครับ ช่วยเหลือเยียวยาซึ่งทางจังหวัดได้รับบริจาคเงินมาจากผู้ที่ร่วมบริจาคมาทั้งหมดประมาณ 4,800,000 กว่าบาทนะครับก็ได้ให้ความช่วยเหลือกับเกษตรกรที่ ถูกโกงข้าวไปเนี่ยนะครับในส่วนที่ได้แจ้งความกับทางโรงสีโดย มีคณะกรรมการที่ประกอบด้วยจาก ตัวแทนภาคต่างๆนะครับได้ดำเนินการตรงนี้แล้วก็สรุปว่าใช้ไร่ละ
ก็ใช้เงินช่วยนะไร่ละเท่าไหร่คะท่านคะ
1,429 บาทนะครับ
ค่ะนอกจากช่วยเงินแล้วก็เป็นเรื่องของปุ๋ยเรื่องเมล็ดพันธุ์ตามมาตรฐานที่ช่วยเหลือใช่ไหมคะ
ครับ นะครับในเรื่องปุ๋ยเรื่องเมล็ดพันธุ์นะครับซึ่งเราได้ทำเรื่องถึงทางกระทรวงเกษตรเพื่อขอรับการสนับสนุนนะครับ
ค่ะแต่ว่าเรื่องการช่วยติดตามเงินทั้ง50ล้านจากผลผลิตทั้งหมดนี่
อันนั้นเป็น ในเรื่องการติดตามเงินตอนนี้เนี่ยทางอตก.กับทางสำนักงานบังคับคดีได้แจ้งอายัดข้าวที่อยู่ในโรงสีในขณะนี้อยู่เพื่อที่จะให้ทางปปงเนี่ยได้ดำเนินการในการที่จะขายทอดตลาดและนำเงินส่วนนี้มา
ค่ะ ค่ะ
ชดใช้ให้กับทางชาวนานะครับอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับอีกส่วนหนึ่งที่ได้ทำไปขณะนี้ก็คือในเรื่องของประสานงานกับทางกระทรวงเกษตรในการขอเงินกองทุนสงเคราะห์
ค่ะ
จากทางกระทรวงเกษตรเพื่อที่มาให้ทาง เกษตรกรกู้ยืมโดยปลอดดอกเบี้ยนะครับเพื่อเป็นทุนในการดำเนิน
ค่ะ
ชีวิตในการที่จะทำนาในรอบต่อไปนะครับอันนี้
นี่คือที่ทางจังหวัดพยายามที่จะช่วยเหลือนะคะคราวนี้ขอในส่วนของตำรวจสักนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าในกระบวนการตรงนี้ตำรวจเป็นผู้ที่จะไล่ถูกผิดนะคะว่าเอ๊ะมันผิดปกติขั้นตอนตรงไหนนะคะตอนนี้เท่าที่มีการสอบสวนทำคดีนี่พอจะทราบไหมคะว่ามันมีการกระทำผิดในขั้นตอนตรงไหน ใครที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินการบ้างคะ
ครับ ในส่วนพิจิตรนะครับขออนุญาตชี้แจงอย่างนี้นะครับ สองส่วนนะครับส่วนแรกที่ชาวนาไปแจ้งความกับอตก.คือเจ้าหน้าที่กับแจ้งความกับโรงสีนะครับ แต่ส่วนที่แจ้งความโรงสีเนี่ย จะนัดสมานฉันท์ในวันที่2วันที่18ตุลา นะครับอันนี้พอจะเยียวยาได้เพราะข้าวอยู่ที่ไหนใครเอาไปเอาของชาวนาไปเนี่ยขายได้เท่าไหร่ถ้าเอามาคืนเอามาสมานฉันท์กันช่วงนี้ชาวนาพิจิตรจะได้ตังค์คืนเยอะครับ คนเอาข้าวไปเอามาคืนนะครับ
คนเอาเข้าไปคือใครคะตอนนี้รู้หรือยังคะตำรวจรู้ไหมคะ
ครับก็โรงสีนะครับเอาไปเพราะเราไปตรวจสอบแล้วที่โรงสีที่ข้าวรับจำนำไปไม่ว่าของชาวนาหรือของอตก.เนี่ยไม่อยู่ที่โรงสีแม้แต่นิดเดียวเลยครับ
แสดงว่าต้องมีการขายไปแล้ว
ก็ต้อง ครับคนที่ทำอยู่ในตรงนี้แหละครับเอาไปครับเอาไปแล้วครับเอามาให้ชาวบ้านนะครับ
ย้ายไปแล้ว ค่ะลุงศรีเขารับปากจะมาร่วมกันในการพูดคุยวันที่ 18นี้ไหมคะ
ก็ ตอนนี้อยู่ที่ชั้นของศาลนะครับแต่ว่าที่เราจับเรื่องไม่ใช่จับนะครับเขามามอบตัวแต่ก็ต้องจับกุมตามหมายจับนะครับซึ่งศาลจะต้องนัดตัวนี้และอาจจะมีตัวแทนของผู้ประกอบการคือทางโรงสีเนี่ย อาจจะมาร่วมด้วยในการสมานฉันท์
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมส่วนผู้ต้องหาที่หลบหนีอยู่จริงๆขณะนี้ ด้วยความข้อจำกัดตรงที่ว่า ผู้ต้องหาก็มี100 ล้านหนีนะครับตำรวจมี 3,000 กว่าบาทตามเนี่ยมันก็นานหน่อยครับแต่ก็ด้วยศักยภาพของตำรวจไทยก็ผมจะทำให้ถึงที่สุดครับคิดว่าคงได้ตัวมาไม่นานนะครับ
ค่ะคราวนี้ถามในส่วนของคุณบดินทร์นะคะเพราะว่าอย่างที่เห็นขั้นตอนต่างๆตอนนี้การดำเนินการก็ทางศาลว่าไปตำรวจว่าไปนะแล้วในส่วนของการที่คุณบดินทร์ดูแลอยู่
ครับ
นะเราดำเนินการถึงขั้นไหนยังไงคะ
คือตอนนี้เนี่ย ทั้งผมและคุณบุรินทร์นะครับมี 2คนคืออย่างที่เรียนตั้งแต่แรกนะครับว่า
ค่ะ
คณะอนุชุดนี้นะครับที่ถูกตั้งโดยคณะชุดใหญ่เนี่ยให้ลงไปตรวจสอบหาข้อเท็จจริงเนี่ย
ค่ะ
มันเสียงมันแตกครับเป็น2ฝ่ายคือเสียงข้างมากและเสียงข้างน้อยในส่วนตัวของผมเนี่ยเป็นเสียงข้างน้อยเพราะผมมองว่าพบการทุจริตจากเจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปมีส่วนอย่างเห็นได้ชัดแต่อีกฝากหนึ่งเสียงข้างมากนี่เขามองว่าอาจบกพร่องประมาณนี้แต่ผมไม่อยากจะไปวิจารณ์ในรายงานเขา
ค่ะ
ก็ได้มีการพูดคุยกันนะฮะในชุดใหญ่นะครับแล้วก็ได้มีการพูดคุยกับท่านประธานนะฮะท่านสุรศักดิ์ในฐานะประธานกรรมาธิการ ก็เลยมีคำตัดสินออกมาอย่างนี้ครับว่าจะส่งทั้งสองชุดเลยรายงานซึ่งนี่เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์รัฐสภาไทยก็ว่าได้
ก็ให้ไปพิจารณากัน
ว่ารายงานเนี่ยไม่เป็นเอกภาพมี2ชุดเลยและชุดใหญ่นี่ก็จะรับเรื่องนี้ไปส่งต่อให้กระทรวงพาณิชย์นะครับในฐานะต้นเรื่องและก็กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพราะยังไงต้องมีการเปรียบเทียบรายงาน2ฉบับนี้ว่าทำไมมันแตกต่างกันและทำไมผมซึ่งเป็นเสียงข้างน้อยนะฮะกับอีกท่านหนึ่งเนี่ย ประกาศลาออกจากที่ประชุมคณะใหญ่ ด้วยเหตุผลว่าด้วยวิธีคิดนะฮะมุมมองและวิธีการในการทำงานของเรากับเสียงข้างมากในอนุเนี่ยแตกต่างกันและเพื่อให้การทำงานของอนุยังเดินต่อไปได้เราไม่ได้ไปทำให้เขาล้ม นั้นก็ให้เขาส่งของเขาเราก็ส่งของเรานะครับ
ค่ะแต่โดยกระบวนการที่ประชาชนอยากจะได้ก็คือความสุจริตนะความสุจริตในที่นี้ก็คือทุกคนก็ทำงานของตัวเองอย่างโปร่งใส
เดี๋ยวท่านโทษนะครับแต่ต้องขอชี้นิดนึงแต่นะครับอย่างที่ฟังมาข่าวออกมาเนี่ยครับว่ามีการเยียวยาเนี่ยเพื่อเป็นการเยียวยาผมมองในส่วนตัวเนี่ยผมไม่ได้มองว่าเยียวยานะครับผมว่านี่เป็นสิทธิ์ของชาวนา
นะคะ ค่ะ ค่ะ อืม
มันมาใช้คำว่าเยียวยาไม่ได้มันไม่ใช่อุทกภัยไม่ใช่ภัยธรรมชาติเพราะนั้นเขามีสิทธิ์ที่จะได้ตรงนี้ครับวันนั้นในเมื่อถ้าเราพบและโดยเฉพาะรองอธิบดีค้าภายในเคยมาชี้แจงกับผมในกรรมาธิการชุดใหญ่ว่าแค่ชาวนามีใบชั่งข้าว แค่ใบชั่งข้าวเท่านั้นและมีลายเซ็นของเจ้าหน้าที่ประจำจุดจำนำเนี่ยสามารถจะเพียงพอแล้วที่เขารัฐบาลจะต้องยื่นมือเข้ามาช่วย
อืม
นะครับมาจ่ายเขาก่อนเขาไม่ต้องการการเยียวยาเขาต้องการสิทธิ์ของเขาครับ
อืมแต่ประเด็นตอนนี้ก็คือเรามีคำถามว่าเอ๊ะทำไมชาวนาถึงยังไม่ได้งบประมาณตรงนี้แล้วได้คำตอบไหมคะ
ครับ ยังครับอย่างที่ทราบนะครับแม้ทั้งหลายหลายอย่างทำโทษนะฮะเวลาน้อยไปนิดนึงนะครับผมให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะในเราทำงานตรงนี้เราไม่ใช่คนของพรรคใดทั้งนั้นนะครับไม่ใช่ของรัฐบาลไม่ใช่ของฝ่ายค้านผมพูดกับเกษตรกรผมไม่เคยรู้จักเขามาก่อน
แสดงว่าตอนนี้ก็คือเราก็คือต้องรอดูว่ารัฐบาลจะมีการแก้ปัญหาอย่างไร
นะฮะ ใช่ครับ
นะคะกับพี่น้องชาวนาจะให้รอไปอีกกี่เดือนนะแต่ว่าในส่วนของโรงสีดิฉันขออนุญาตถามนิดหนึ่งได้ไหมคะเพราะวันนี้มีทนายความของทางโรงสีด้วยนะ โรงสี ทำไม จึงไม่สามารถจ่ายเงินให้ชาวบ้านก็ได้คะ
ครับขอเรียนชี้แจงนิดนะฮะจริงๆขอโอกาสตรงนี้เนี่ยขอให้ความเป็นธรรมกับโรงสีเราด้วย
ได้ค่ะ
โรงสีเนี่ยเข้าร่วมกับโครงการดังกล่าวเป็นโครงการของรัฐบาล
ค่ะ
ช่วยผลักดันนโยบายของรัฐบาลใช่ไหมครับ โรงสีเราเนี่ยได้เข้าร่วมโครงการถูกต้อง ตามที่รัฐบาลกำหนดตั้งแต่ปี 54 55 แล้วก็ในปี 56 เมื่อโรงสีเข้าสู่โครงการดังกล่าวแล้วการรับจำนำข้าวเราก็ทำตามขั้นตอนของระเบียบราชการทุกอย่าง
แล้วทำไมโรงสีไม่ส่งใบเอกสารให้กับทางอตก.เขาเซ็นล่ะคะ
คือการส่งใบต่างๆการเอกสารต่างๆนี่เรามอบให้อตก.ไปหมดแล้ว ครับผมเรามอบให้หมดแล้ว
อ๋อ มา
คือหน้าที่ของโรงสีนี่ก็คือรับข้าว มาโดยเพียงเจ้าหน้าที่ของทางราชการที่แต่งตั้งโดยผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยมีหลายส่วนก็เป็นคนมานั่งอยู่ประจำโรงสีโรงสีก็คือมีหน้าที่ชั่งข้าวแล้วก็เก็บข้าวเท่านั้นขั้นตอนการออกไปประทวนเป็นเรื่องของทางอตก.ครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะนี่คือทางโรงสีอยากจะขอชี้แจงนะคะตัวแทนพวกเราชาวบ้าน ค่ะเชิญค่ะ ค่ะ เสียงไมค์มาแล้วนะคะเชิญค่ะอยากจะนำเสนอยังไงคะ
ฮัลโหลสวัสดีครับในฐานะผมเป็นเกษตรกรนะครับผมอยากจะถามท่านปลัด จังหวัดนะครับ ที่ท่านบอกว่าในกรณีหัวดงนี่ไม่ถูกต้องใช่ไหมครับ แล้วคุณพวงเกษรออกใบประทวนให้กับเกษตรกรหัวดงได้อย่างไร
คือนั้นตรงนั้นคงต้องไปดูกันอีกทีนะครับว่ากระบวนการที่ออกใบประทวนนั้นถูกต้องหรือไม่อะไรยังไงนะครับเพราะอันนี้เป็นขั้นตอนที่ทางอตก.เป็นผู้ดำเนินการนะครับ
ค่ะ เชิญท่านปลัดเลยค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
แล้วขออีกนิดนึงนะครับ ก็คือในกรณีที่ว่า วันนี้เนี่ยที่เกษตรกรมาเนี่ยนะครับเพราะความเดือดร้อน
ค่ะ
ในฐานะ ที่โรงสีก็เข้าเป็นลูกจ้างของรัฐนะครับ ไม่ว่าอตก.จะผิดหรือโรงสีจะผิดล้วนแล้วแต่เป็นลูกจ้างของรัฐทั้งคู่นะครับวันนี้เกษตรกรขอฝากตรงนี้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะคือถ้าจะว่าไปแล้วกรณีนี้มันเปรียบเสมือนกับยังหาคนรับผิดชอบไม่ได้นะคะเรามัวแต่ลำดับขั้นตอนโดยทางกฎหมายหรือกระบวนการต่างๆนะคะแต่ว่าคนที่เดือดร้อนจริงๆคือชาวบ้านนะกลับไม่ได้เห็นความเร่งรีบในการพยายามที่จะแก้ปัญหานะคะซึ่งบางครั้งมันอาจจะสะท้อนให้เห็นถึงความไม่จริงใจหรือเปล่าหรือจริงใจน้อยไปหรือเปล่านะคะเพราะว่าทุกคนมีสิทธิ์มีอำนาจหน้าที่ของตัวเองที่จะช่วยเหลือพี่น้องชาวนาได้ในบทบาทที่ตัวเองเป็นสภาทนายความก็ช่วยตามบทบาทสภาทนายความคุณบดินทร์ก็ช่วยตามบทบาทของคุณบดินทร์นะคะในส่วนของทางท่านผู้ว่าให้ท่านปลัดมาก็ว่าไปตามหน้าที่ท่านผู้ว่าแต่ถามว่าหน้าที่ที่เข้ามาช่วยเหล่านี้เนี่ยมันเป็นหน้าที่ที่สามารถทำได้ดีที่สุดไหมดิฉันว่ามีคนทำได้ดีกว่านี้แต่ยังไม่ทำ ที่จะมีผลได้เร็วกว่านี้นะฉะนั้นก็คงต้องถามนะคะว่าในส่วนของผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบนะคะชาวบ้านมาร้องเรียนในรายการสถานีประชาชนจะถึงหูท่านไหมจะได้ยินไหมใครที่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้เร็วกว่านี้นะคะเราไม่อยากซื้อเวลาด้วยกันเอาให้แต่ละหน่วยงานว่าไปตามกฎหมายเดี๋ยวสุดท้ายมันก็ต้องช่วยอยู่ดีแต่ตอนนี้ก็ชาวบ้านทนไปก่อนแล้วกันคนที่ทนไม่น่าจะเป็นชาวบ้านนะ เพราะชาวบ้านลำบากที่สุดนะอันนี้อยากจะให้รู้ว่าคนที่เขาชมรายการอยู่เขาคงเห็นใจนะเห็นใจชาวบ้านแน่นอนนะคะฉะนั้นก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวในเรื่องนี้ทางรายการเรานะคะคงจะต้องตามในทุกๆฝ่ายทุกๆฝ่ายที่เกี่ยวข้องทั้งคุณบดินทร์ทั้งสภาทนายความด้วยหรือแม้แต่ทางจังหวัดนะคะตำรวจด้วยนะคะส่วนทางกองทุนก็ช่วยในภาวะหน้าที่ของตัวเองนะในภาระของตัวเองแล้วเราก็อาจจะต้อง นัดกันมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะอยากจะอีกสักเดือนหนึ่งได้ไหมนะคะอีกเดือนหนึ่งก็น่าจะมีอะไรที่เกิดขึ้นชัดเจน
ขออภัยนะครับขอพูดนิดนึงได้ไหมครับ
ค่ะ ได้
อันนี้ไม่ได้พูดในฐานะตัวแทนใครนะครับ
ค่ะเดือนหนึ่งนานไปใช่ไหมคะ
แต่ผมก็เลยจะบอกว่านี่เป็นครั้งแรกที่เกษตรกรได้ออกทีวีอย่างเป็นเรื่องเป็นราว
ต้อง อ๋อเอาอย่างนี้
ตอนนี้พี่น้องสื่อมวลชนทุกภาค ทุกค่ายรู้เรื่องนี้แล้ว
ค่ะ
นั้นตอนนี้ก็อยู่ที่พี่น้องสื่อมวลชนประเทศนี้ประเทศไทย
จะได้ช่วยกันนะคะ
จะตามเรื่องนี้แค่ไหนเท่านั้นขอฝากด้วยครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะทั้ง5ท่านขอบคุณค่ะเอาละค่ะเราติดตามเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะตอนนี้สถานีมีบีดีมาบอกนะคะน้องหญิงพรวดีราชนาดีพร้อมค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมที่อยู่เวทีนู้นด้วยนะคะสำหรับสถานีมีดีมาบอกในวันนี้นะคะ หญิงจะพาไปพบกับภารกิจดีๆของเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ ตอนนี้เชื่อว่าเรื่องของปัญหายาเสพติดรวมไปถึงภัยในรูปแบบต่างๆกำลังเป็นปัญหาที่รบกวนจิตใจของบรรดาผู้ปกครองนะคะ จะดีแค่ไหนหากมีเจ้าหน้าที่ตำรวจไปให้ความรู้ในเรื่องเหล่านี้ให้กับบุตรหลานของเราถึงที่โรงเรียน ติดตามไปกับหญิงที่เขตห้วยขวางกรุงเทพมหานครนี้แหละค่ะ